Rock Terminal Center to สุไหงโกลก Passenger by this train please attend platform number 1 ก็ถ้ามันสับเปลี่ยนรางนู้นเราขึ้นไปนั่งรถแอร์ก็ถึง โอ้โห 4507 4507 กับ 4517 โอ้โห คนละตัวเลขกันนะฮะ โอ้โห น้ากับพี่เจอกันนะฮะ และพี่กับพี่เจอกันนะครับ โอ้โห 4507 ครับ โอ้โห โอ้โห ทางนั้นครับ โอจส 460 ฮะ ววข1025 ครับ พนจ10 6 ฮะ พจส1099 ครับ พจ
โปรดทราบที่นี่สถานี
ส 13 ฮะ
สุไหงโก-ลก ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ใครบอกมารถธรรมดา โอ้ ครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอน
Attention please, welcome to Sungei Golok Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
โอ้ย